คำเตือนนะกดไลค์เฉาก๊วยเย็นๆร้อนๆมาทางนี้ครับมาเร่งเข้ามาเร่งเข้ามาน้ำเฉาก๊วยครับน้ำเฉาก๊วยแก้วละ10 บาท5 บาทซื้อกันได้อิ่มกัน
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในช่องประธานสล็อตอีกแล้วท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้ เรามาเยือนกันที่ไหนครับ เรามาอยู่กันที่ในป่าไงล่ะเกม Safari Wilds ท่านผู้ชมครับ ก็ เข้าเกมดีกว่าไม่พูดครับไม่พูดเยอะคลิปเนี้ย เดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวคนด่าอีกอ่ะ แม่งพูดเยอะจังว่าอะไรเงี้ยคนไม่เข้าไม่เคยดูผมมาก่อนไง <laughs> เข้ามาดูใหม่ก็ด่ากูแล้วไอ้เหี้ย นะฮะไม่เป็นไรรับได้ นะครับแต่ผมด่าคืนไอ้ส้นตีนกูด่าคืนหมดอ่ะไอ้เหี้ย กดนี่ก่อนเลยนี่แบบ10หมุนไป200เอาจัดไปก่อนให้คนเขาเห็นเขาชม เกมนี้นี่คือต้องทุ่มนะจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่าเกมนี้นะซื้อไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่จริงๆ combo นอกเนี่ยเขาโหดอยู่แล้วนะนี่ไงเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำก็มาแล้วมาให้เห็นกับตาไงว่าผมไม่ได้พูดเล่นคือเกมนี้ของจริง Safari Wilds เนี่ย นะฮะเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวมีเต็มกระดานให้เห็นครับ นะ ผมโทรคุยกับเจ้าของค่ายเขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาส่งมาให้ผม ส่งเข้ากระดานให้ผมอะ <laughs> ส่งเข้ากระดานให้กูหน่อยเร็วเต็มกระดานเนี่ยยังไงเคคือช่องแรกมาสิโอ้โหเฮีย อุ้ยยายังไงยาหยัดแม่ไม่ลงไหมเนี่ยเอ้า free spin bet 20เนี่ยได้ไหม เฮ้ยเอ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 ้ยได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยโอ้โหเหมือนแบบ แม่ ให้ดวงมันมาเว้ยเฮ้ยวันนี้เฮ้ยดวงมันมาจริงนะไอ้ประธานเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอ้ไม่ต้องเอาต่อแล้วกูจะลุ้น free spin ละมามึงไม่ต้องมายึกยักมากตอนเนี้ย กูจะลุ้น free spin แล้ว เอามาเลยฮะท่านผู้ชมครับเปิดมานี่ยังไม่ขาดทุนเลยนะทุนมา 2,000 นี่คือมาแล้ว free spin ติดง่ายเหลือเกินวันนี้แปลกๆนะไอ้เหี้ยต้นเกมแล้วมาดีอย่างเงี้ย โอ้โหนี่กูอุ้ยหมาเปื้อนสีว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ยแม่งถ้าได้ช้างนะมึง โอ้โห ช้างนี่น่าจะแพงสุดนะท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดเพราะจำไม่ค่อยได้ด้วย อุ้ยเคมาครับแล้วได้ A ต่อนะเห็นไหม ไม่ธรรมดา โอ้โหช้าง โอ้โหเยอะนะมาเยอะนะแต่ว่า มัน ขาดไปตัวหนึ่งตลอดเลยเฮ้ยเคช่องแรกผมว่าไม่มา นี่ไงโอ้โหคำพูดเรามันศักดิ์สิทธิ์ <laughs> สิงโตฮะต้องมาแล้วหรือเปล่า bet 20นะเว้ยเฮ้ย600กว่าบาทเหรอ ผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดแล้วแหละจริงๆมันก็น่าเกลียดนะเพราะว่าถ้าซื้อจริงๆแล้ว bet 20เนี่ยมันอยู่ที่ 1,500 เลยนะ แล้วได้มา600เนี่ยถามว่า มันก็รับได้แต่มันก็ไม่ควรน่ะ มันก็ควรจะได้เยอะกว่านี้อ่ะสัก1,000ก็ยังดีอย่างน้อยถ้าซื้อแล้วขาดทุนน่ะ อย่างน้อยได้กลับมา1,000ก็ยังดีนะอุ้ยช้างเย็ดเอ้ยไม่ใช่ไอ้อะไรนะช้างเฉยๆเหี้ย <laughs> ช้างเฉยๆสิแม่มันเสริมคำนั้นมาได้ยังไงเนี่ย แม่เราเป็นคนยังไง ได้มา930 บาทถือว่าโอเคไหมก็โอเคอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ซื้อไง เราติดด้วยตัวของเราเองนะจริงๆผมบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ควรซื้อ free spin อะ แต่ถ้า ไม่ควรซื้อจริงๆไม่ควรซื้อไม่ควรซื้อ ผมคิดว่าหมุนแล้วให้มันติดเองอะ ดีกว่าเยอะ นะฮะ combo นอกก็โหดอยู่แล้วอะเกมนี้ combo นอกแม่งโหดอยู่แล้ว combo นอกมีคูณให้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าแบบได้ free spin มามันก็จะแบบดีไป อีกระดับหนึ่งไงเพราะว่าคูณตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้น นะฮะ เพราะฉะนั้นหมุนนอกดีกว่าเกมนี้ มา ผมเพิ่มมาเป็น40นะฮะขอ auto 10เหมือนเดิม เมื่อกี้กดไปแค่10หมุนนะฮะ ที่ได้ free spin น่ะ แต่ว่ารอบ free spin หลังจากนี้อาจจะหายากหน่อยนะครับ อุ้ยโอ้ยมาจอกูลายไปหมดเลยเนี่ยเมื่อกี้ มาปืนสีมาเต็มเลย นี่ไงได้ A ต่อแล้ว K ตรงนั้นไม่น่าจะลงเอ้ยลงเฉยเลยแม่ <laughs> นะฮะเกมนี้มันเพลินนะมันเพลินแล้วมันสนุกนะเกมเนี้ย อ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นดอกอลังการงานสร้างเลยนะ <coughs> นี่ฮะยังไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ โอ้โห ขาดไปแถวหนึ่งนะขาดไปตัวหนึ่งตรงนี้ถ้ามาปุ๊บนี่ละ10มาต่อนี่โอ้ก็ได้หลายตังค์อยู่ มาผมขึ้นมาให้เป็นเบ็ด70เลยมี700พอดีไงอ่ะตรงนี้ไปก่อนเลย10หมุน auto 10เรา number one อยู่แล้วอะนะฮะ นี่สิงโต140 บาทมันแค่2ตัวไง ถ้ามันหลายตัวมันจะแพงกว่านี้ โอ้โหเฮ้ยเงียบละมัน เฮ้ยแม่พอเบ็ดเริ่มสูงมัน ความเงียบมันเริ่มครอบงำแล้วเนี่ยม้าเปื้อนสีก็ไม่ได้ไม่ค่อยออกแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ยคอมโบหน่อยสิ นิดนึงนะ สิงโตโอ้ยไม่ ไกลไปว่ะไกลไป โอ้โหช้างนี่ยังไม่ได้เลยนะ คือมาเห็นบ่อยมากเห็นแบบ เยอะอะ แต่ไม่ได้เลยมาขออีก10หมุนท่านผู้ชมครับเหลือ 1,500 แล้วถ้าไม่ได้เฮียเลยอะ ลงไปเหลือ 1,500 แล้ว ได้อยู่ หน้าหมาเปื้อนสีไงอะนะ อุ้ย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  ต่อดิโอ้โหอีตัวเฮียนี่เอามาซะยาวเลยเฮีย มึงนี่ลอกเลียนแบบสาวถ้ำนี่กันนะ ไอสาวถ้ำไอลักกี้เนี่ยชอบเอาตัวยาวๆมาเกะกะกระดานไอ้เฮียแม่ง คือจะไม่อยากให้ตัวคนอื่นเขาลงเลยว่างั้นเถอะ แม่งดูดิเนี่ยตัวยาวโอ้โหยาวมาก เนี่ยเห็นป่ะยีราฟเขาแบบ เอ้ย bet 70นะเอาดีๆเฮ้ย ทำไมไม่หยุดมันไม่มีเบรกเหรอ ผมว่าไม่ติดหรอก อ่ะอย่างเงี้ยไม่ติดละโอเค อ่ะแต่ก็ลุ้นอ่ะลุ้นให้ลุ้นนะคือมันไม่ติดแล้วคือผมเล่นบ่อยคือรู้ นะฮะ ช้าง มึงเคยคิดจะมาให้กูบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ย เนี่ยมาแล้วโอ้มาสักช้างเลยไอ้เหี้ย มาทีก็มาแค่3เชือก โอ้โหเอาซะมาซะกูนับได้เลยเมื่อกี้ว่ามากี่เชือกอะ เอาละฮะมาได้ไปกันต่อท่านผู้ชม bet 70เราไปกันต่อฮะ อย่าไปหยุดอย่าไปท้อตรงนี้ เกมนี้เดี๋ยวเข้ามาลึกๆหน่อยต้องทำรอบหน่อยเกมนี้ ต้องมีรอบมีเลิบอะไร เอช่องแรกมาอยู่แล้ว ว้ายเป็น10แทนแต่ก็มาเงี้ยนี่ไงโอ้ยเหี้ย <laughs> โอ้โห คือไอความตัวใหญ่ คือ ไอความแท่งใหญ่ๆเนี่ย มันไม่ได้มีมูลค่าแพงขึ้นนะมันมีมูลค่าเท่ากับไอ้แท่งเล็กๆแหละ เนี่ย มันก็เท่ากับ1อันน่ะมันไม่ได้เนี่ยอย่างนี้ได้เยอะกว่า เนี่ยถ้าเป็นเล็กๆเงี้ยแท่งใหญ่ๆเงี้ยมันเท่ากับมูลค่าแท่งเล็กๆอันหนึ่งอะงงไหมกูพูดกูยังงงเลยไม่พูดดีกว่างั้นนะ เอาไปกันต่อท่านผู้ชมเพิ่มมา bet 90เลยมาเหลือ 1,000เดี๋ยวเรา save กันหน่อย เดี๋ยวเหลือ 1,000เดี๋ยวเราต้อง save เล่น safe ละอันนี้เราวัดใจไปก่อน มันก็เด้งขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอดอก ดอกโหดๆอ่ะอุ้ย อะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรวะ โอ้โหแล้วไม่มี combo ด้วยถ้าติดก็ต้องติดเลยนะ โอเคถ้าช่องนี้ไม่ติดคือจบ จบแล้ว มันไม่ได้แล้วมันหลอกแล้วหลังจากนี้เนี่ยไม่มีแล้ว มีก็มาเลยๆไปงั้นแหละเห็นป่ะ อ๋อ คือถ้ามี combo เนี่ยไม่แน่เมื่อกี้ แต่ประเด็นคือมันไม่มี combo ไงก็คือจบเลยอุ้ยจ้ามาซี่สิงโตฮง สิงโตเห่าเป็นหมาเลยครับเมื่อกี้ โอเคมันไม่ได้แล้ว <laughs> มันไม่ได้แล้ว อ่ะผมกดให้อ่ะ เฮีย ตอนแรกก็เด้งขึ้นไปอยู่ดีๆเนี่ยหลังๆนี่ลงมาแล้ว แหมมันกลัวความสูงเลยอะไรหรือเปล่าเนี่ยอย่าไปกลัวเลยความสูงเนี่ย มาสิสิงโตขอสวยๆมา เฮ้ยก็ยังมีลุ้นอยู่นะสิงโต แม่ง ไปอีกดอกนึง จบ อ่ะ bet 20มาฮะเราต้องเล่น safe แล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้ auto 50ครับผม free spin มาแน่นอน ถ้าให้ซื้อตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว bet 20แม่งซื้อ 1,500 เหี้ยแพงมาก <coughs> มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า50หมุนเนี่ย free spin จะติดหรือเปล่า แค่ติดก็คุ้มแล้วเอาจริง มาเปิ้ลสีโอ้ยากหน่อยยากหน่อย มาเปิ้ลสีนี่ถ้าจะลงสถานการณ์เมื่อกี้นี่ยากนิดนึง โอเค อุ้ยมาเปิ้ลสีไงมาแล้ว เฮ้ยกูไม่รู้จะลุ้นอะไรก่อนเลยตอนนี้ โอ้โห free spin เหรอ อุ้ยเร็วไปเปล่า <laughs> เร็วไปเปล่าแม่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวได้ลุ้นอะไรเลย อุ้ย ผมว่าไม่น่าติดแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะ free spin ไม่น่าจะมาแล้ว เพราะว่าที่เท่าที่เห็นก็มีแค่2ตัว2ตัวอุ้ยสิงโตเหรอ เฮ้ย เนี่ยมัน free spin มาแค่2ตัว2ตัวนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่น่าจะติดแล้ว free spin นะฮะลองดูแต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ที่มันจะโผล่มา3ตัวก็ยังทันนะ ยังทันนะ โอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย2ตัวอีกแล้วดูดิ ขอเห็น3ตัวซะหน่อยไปอย่างน้อยก็อาจจะยังมีลุ้น ว่ายังมีโอกาสลงหรือเปล่า free spin เฮ้ย ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แล้ว อุ้ย3ตัวเมื่อกี้มีโผล่มานะโอเคแสดงว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้ว มันอยู่แถวๆนี้แหละ อาจจะมีเดี๋ยวอาจจะมีลงมา3ตัวในกระดานแล้วก็มีลุ้นว่าจะติด free spin หรือเปล่า นี่เดาจากสถานการณ์ ตอนนี้ กูเหลือ5หมุนเลยไอ้เหี้ย โอ้โห เหมือนว่า เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ค่อยดีว่ะ โอเคเหลือ460บาทท่านผู้ชมตอนนี้ ขอ auto 30ท่านผู้ชมครับมาไปกันต่อแต่ไม่เปิดเทอร์โบนะรอบนี้ free spin อาจจะมาได้ แน่ๆล่ะ รอดูเลย ถ้าเงินยังไม่หมดก่อนนะอาจจะติด โอ้โหมี ตึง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 แล้วก็หายเลยแม่ไม่ตึงตึงตึงหน่อยล่ะ มันต้องมีสัก3ตึงสิ เอาแล้ว <laughs> มันมาแล้วฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห หาทางออกไม่เจอเลยทีนี้นะฮะโอเค อ่ะ อ่ะแต่ โอ้ยดวงเราแม่งมาแค่ช่วงต้นว่ะ <coughs> ดวงเรามาแค่ช่วงต้นน่ะ ช่วงปลายแม่ง ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ <laughs> มาแค่ต้นเกมอ่ะที่ช่วงปลายแม่งเบามากเลย เรียบร้อย อุ๊ยยังไง อ่ะเบ็ด20อ่ะให้กูได้พลิกเกมบ้างมา โอ้โห <laughs> ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ถ้ามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วถ้ามันมา เห็นไหม โอเคน่าจบท่านผู้ชมครับน่าจะจบจริง เปี้ยงมาตรงนี้ฮะแล้วยังไงช้างมาช่อง2ดิ เฮ้ยเอามาก็ได้อยู่เอามา โอ้โหก็ อ่ะถ้าไม่ได้ถ้ามันไหลทิ้งหมดเนี่ยก็เหลือประมาณ21 บาทอ่ะ เนี่ยถ้าอีก6หมุนเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ยเหลือ21 บาทอ่ะ เหลือ20ทำไมเหลือโอ้เหลือ32 บาท เหลือ60กว่าบาทเอา ใช่ไหม จบนี่เราจะเหลือ60 บาทใช่ไหม60นิดๆโอ้โหชัดเลย62 บาทอีเหี้ย <laughs> โอ้โหเหลือ62 บาทเอามีอีกมาอีกเนี่ย66 บาทแล้ว โอ้โหอีกตัวเดียวมึงก็ไม่ให้กูเลยล่ะ เหลือ66 บาทนะผู้ชม มา ดอกเดียว มันอาจจะยากหน่อยแต่ว่า ก็มีโอกาสเป็นไปได้ฮะ เพราะฉะนั้นก็ โอ้โหเรียบร้อยนะฮะไป กับเกม Safari Wilds วันนี้ท่านผู้ชมครับก็เรียบร้อย ดับดิ้นสิ้นเลย ไม่เหลือเลยฮะ <laughs> เกือบจะดีตอนแรกก็มีพุ่งขึ้นมาอยู่หลังๆ drop ไปเยอะเลยฮะหลังๆแม่งเงียบกิ๊บเลย ไม่ค่อยมี combo มาเลยท่านผู้ชมครับนั่นแหละก็ไว้คราวหน้ามาเล่นแล้วกันเพราะว่าค่ายเนี้ยเพราะว่าเกมเนี้ย เนี่ยไม่ใช่ค่ายนี้นะเพราะว่าเกมนี้นะ มันมีของดีแฝงอยู่ท่านผู้ชมครับนะเพราะว่า bet 80มาเคยได้เป็นหมื่นๆน่ะ มันก็ต้องมีติดใจกันนิดนึง มันทำภาพให้เราเห็นแล้วไงแล้วก็ มันก็มีภาพฝังอยู่ในหัวแล้ว เราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเกมนี้แม่งจ่ายได้ นะฮะ นั่นแหละแต่จริงๆมันก็พยายามหลอกแดกเราเรื่อยๆนะ <laughs> นะฮะ อ่ะไปเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมครับอย่าลืมคอมเมนต์ขอเกมเข้ามาได้นะผมแล้วก็ อยากทราบอะไรก็สอบถามมาได้นะผู้ชมครับขอเกมเข้ามาได้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะผู้ชมครับนะ ช่องประธานสล็อตนี่ครับผมมีช่องนี้ช่องเดียวช่องจริงช่องจริงอะมีช่องเดียวอะตอนเนี้ย ช่องอื่นถ้าไปเห็นที่ไหนที่อื่นเนี่ยไม่ใช่เลย ช่องนี้ช่องเดียวนะผู้ชมครับ นะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม